ภาพเลือดกำเดาไหลอาบแก้ม ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกภาพเลือดกำเดาไหลอาบแก้มเผยสาเหตุทำคนแห่เป็นห่วงกันยกใหญ่ สตรองมากบินปารีสเช้าไปเย็นกลับ นางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนกหวานใจของพระเอกสุดหล่อนายณภัทรก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพสวีทของทั้งสองคนในวันพักผ่อนสุดชิลริมทะเลก่อนที่ใบเฟิร์นจะเหินฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์คอลเลกชันใหม่ของแบรนด์โลอีที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แฟนคลับที่ติดตามใบเฟิร์นได้เห็นลุคสวยๆของเธอไปแล้ว ระหว่างเดินทางไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ต้องบอกว่าแต่ละลุคนั้นหลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆเลย แต่ใน IG Story ของใบเฟิร์นนั้น ก็ทำแฟนคลับหลายคนเป็นห่วงเช่นกันเพราะเธอได้ลงภาพเลือดกำเดาไหลอาบแก้มเยอะมาก พร้อมกับเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเกิดภาวะนี้คือการเดินทางไปปารีสแบบม้วนเดียวจบโดยเธอได้เขียนบอกเล่าไว้ว่าจุดจบคนเก่งปารีสเช้าเย็นกลับ ต้องบอกว่าสตรองแค่ไหนก็พ่ายแพ้ได้ เพราะร่างกายฟ้องหนักมากว่าต้องการพักผ่อนจริงๆ